ชุดสารานุกรมรอบรู้ รอบรู้ 365 วัน เขียนโดย โกสินทร์ รตนประเสริฐ เดือนมกราคม วันที่ 1 มกราคม วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่สากล ตามปฏิทินเกรโกเรียนที่มีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลก สำหรับประเทศไทย มีวันขึ้นปีใหม่หลายลักษณะ เช่น วันสงกรานต์ที่กำหนดไว้วันที่ 13 เมษายน วันที่ 14 เมษายน เป็นต้น สำหรับประเทศไทย เริ่มใช้วันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ ตามแบบสากล เมื่อปีพุทธศักราช 2484 ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อให้สอดคล้องกับสากลนิยม แต่สำหรับวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่แบบไทยก็ยังคงมีอยู่ กิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่ มีการทำบุญตักบาตรในตอนเช้า มอบของขวัญและบัตรอวยพรให้แก่กัน และอื่นๆอีกมากมาย วันที่ 2 มกราคม วันที่ 2 มกราคม เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช 2551 เวลา 2:54 น.ที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานคร รวมพระชนมายุได้ 84 พรรษา ทรงเป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร มีพระนามแรกคือ เม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามใหม่ว่า หม่อมเจ้าหญิงกัลยาณิวัฒนา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซาน ระหว่างที่ศึกษาอยู่นี้ ได้ทรงศึกษาหลักสูตรของสังคมศาสตร์ ต่อมาได้ทรงศึกษาวิชาวรรณคดีและปรัชญาต่อไปอีกด้วย เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลขึ้นครองราชสมบัติ คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงได้ประกาศเฉลิมพระเกียรติยศขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2478 ในปีพุทธศักราช 2487 ทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับพันเอกอารามรัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์ ทรงมีพระธิดา คือท่านผู้หญิงทัศนาวลัย สอนสงคราม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการ สถาปนาฐานันดรศักดิ์เช่นเดิม ในปีพุทธศักราช 2512 ทรงเสกสมรสอีกครั้ง กับพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรานันทวัฒน์ในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระบรมราชโองการ สถาปนาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมภายใน มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบันว่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในวโรกาสที่เจริญพระชนมายุครบ 6 รอบ และทรงรับราชการสนองพระเดชพระคุณ ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย วันที่ 3 มกราคม วันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2502
Sample complete. Ready to continue?